Life is free yeah
แต่เดี๋ยวข้างหลังก็จะไม่เห็นหน้าเราสิ
อ๋อขอโทษครับ เห็น
เห็นหน้า
ผมขอบคุณจริงๆขอบคุณ มากๆที่รักพวกผมได้มากขนาดนี้ ทำเพื่อผมมากขนาดนี้ ยอมเสียเงินเสียทอง มาหาผม ครับ จ้ะ ขอบคุณมากๆจริงผมไม่รู้จะพูดยังไงที่คนเราจะรักกันได้ขนาดนี้ มันหาเหตุผลแบบ ผมโคตรขอบคุณเลยไม่รู้จะ บรรยายออกไปเป็นคำพูดยังไงอะครับที่ทุกคนบางคน ไปรอพวกเราในวันที่ฝนตกกันเนี่ยไปยืนตากฝนรอไป
ไปรอเราตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตอนกลางคืน บางคน ไม่ได้กินข้าวเพื่อมาหาเราอะไรเงี้ย ผม
บางที
ไม่รู้จะตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้พวกเรายังไงเลย
รักเราอยู่เหรอ
เรารักกันอยู่แล้ว พูดจริงนะ
ดีใจมากเลยอันนี้ อะไรนะจ๊ะ
พวกเธอโคตรสำคัญกับเราเลย คือ ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงออกไปให้มันหมดนะแต่ ในทุกๆเช้าผมตื่นมา มันจะมีบางวันที่ผมรู้สึกหมดแรงเหลือเกิน แต่ พอผมเห็นทุกคน ผมเห็นทุกๆข้อความที่พิมพ์มาหาเรา ผม อยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะตอบแทนความรักที่ทุกคนมอบให้ ผมอยากจะเก่งขึ้นมากกว่านี้ผมอยากจะ
แล้ว เก่งมาก
ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว
โคตรอบอุ่นเลยแล้วผมขอพูดเรื่องหนึ่ง คือ PERTHSANTA รักกันมากนะคือเรา ไม่พูดจริงๆเราจะผู้ชายก็พูดเลยสิจริงนะ ผมรักจริงๆอ่ะ แล้วแฟนคลับทุกคนรักกันมากผมขอบคุณจริงๆนะที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็รักกันเองขนาดนี้ขอบคุณจริงๆ PERTHSANTA นะ
คือ ทุกครั้งที่เห็นแฟนคลับแบบ คุยเล่นกันในโซเชียลนะ
อืม
ผมดีใจมากผมอบอุ่นมากเหมือนเรามีครอบครัว เพิ่มแบบ มันอบอุ่นมากๆจริง
บรรยากาศอบอุ่นมากผมไม่เคย บรรยากาศอบอุ่นจริงๆอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงมันคือ ผมอยู่ด้วยกันมันก็อบอุ่นอยู่แล้วแหละ
ๆใช่
แต่ยิ่งมันมีทุกคนมันยิ่งอบอุ่นกันเข้าไปใหญ่เลยแบบ ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับที่ support เราเมื่อวานเทรนก็ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 3.6M
3.6
เกินไปมันไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะมีวันนี้ขึ้นมา
ใช่
อะไรนะฮะ จะเอาอีกไหม เกรงใจ
ใช่